มายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และได้ลุ้นประตูครับและลูกนี้เป็นประตูครับ
ดูข้างสนามครับคุณสาธิตผู้จัดการทีมยั่วจัดเลยนะครับ
ผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ
ฟองลิเบอรี่
และลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ และเขาก็ยิงเลยครับ โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ และนี่เป็นเกมที่สนุกอย่างแท้จริงเลยนะครับตอนนี้มาเสมอกันอีกแล้วครับ